สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่2นะคะที่ เกี่ยวกับเรื่องจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ วิธีการสอนเด็กนะคะวันนี้ที่เจนนำมาแชร์นะคะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่คุณผู้ปกครองสามารถที่จะนำไปใช้และฝึกให้เด็กๆนะคะมีคลื่นสมองในช่วง มีคลื่นสมองในระดับของอัลฟาได้นะคะซึ่ง คลิปที่แล้วนะคะที่เจนกับน้องตองเจมาพูดในเรื่องของคลื่นสมองนะคะก็เป็นแค่เบื้องต้นนะคะวันนี้ก็มาแชร์อีกหนึ่งทริคเล็กๆนะคะว่า จะทำอย่างไรให้เด็กเขาอยู่ในช่วงคลื่นสมองในแบบนี้นะคะเหมือนอย่างที่เรารู้กันนะคะว่า ในเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะมีผลอย่างมากต่อความคิดของเด็กๆมีผลอย่างมากต่อความเชื่อของเด็กๆแล้วความเชื่อนี่แหละค่ะ ในโลกแห่งอนาคตนะคะเพื่อนๆความเชื่อเนี่ยมันก็จะมี หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าเราสามารถเข้าถึงความรู้ได้ในแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นความเชื่อก็จะมีหลากหลายรูปแบบเราจะปลูกฝังให้เด็กเขาเชื่ออย่างไร คิดอย่างไรคิดอย่างไรให้คิดเที่ยงเชื่ออย่างไร ให้เชื่อจากตัวของเขาแล้วพอเชื่อแล้วมันทำให้เขามีพลังนะคะและพลังเนี้ยจะทำให้เขาเติบโตใช้ชีวิตไปในอนาคตนะคะได้อย่างคนสำเร็จนะคะเพื่อนๆอย่างรุ่นเราเนี่ยนะอย่างรุ่นเราแล้วก็จะเป็นช่วงรอยต่อใช่ไหมคะเจนก็มีประสบการณ์และเจนก็เชื่อนะว่าเพื่อนๆก็คงมีประสบการณ์เหมือนอย่างเจนที่มีความเชื่อในแบบเดิมๆนะคะซึ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะปลูกฝังให้เด็กรุ่นนี้ซึ่งเขาจะเติบโตเป็นเด็กในยุคศตวรรษที่ 21 ไม่ได้แล้วนะคะความเชื่อที่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ซึ่งเจนก็เคยเป็นนะคะว่าเอ๊ะความเชื่อแบบนี้เขาให้เราทำแบบนี้เราทำเพื่ออะไรเรารู้สึกค้านในใจแต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้แต่ในโลกใหม่แห่ง โลกของเด็กๆเนี่ยเขาจะ มีข้อมูลเข้ามานะคะมา support ความเชื่อของเขาเพราะฉะนั้นหากถ้าความเชื่อมันมีมากมายหลากหลายแบบนี้เด็กเขาจะเชื่ออย่างไรเราซึ่งเป็นผู้ปกครองจำเป็นต้องปลูกฝังสิ่งนี้เรื่องนี้ให้กับเด็กๆนะคะซึ่ง แค่ฟังแค่ พูดแค่เรียนอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องลงมือทำและฝึก ต่อเนื่องทุกๆวันทุกๆวันให้กลายเป็นกิจวัตรของเด็กๆเลยนะคะวันนี้ที่เจนนำมาแชร์นะคะเพื่อนๆก็คือว่า ในช่วงก่อนนอนเนาะช่วงก่อนนอนและช่วงนอนหลับเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของจิตใต้สำนึกที่ ทำงานได้ดีที่สุด คือพูดง่ายๆว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่เราจะปลูกฝังให้เด็กๆนะคะ เขาอยู่ในคลื่นของอัลฟานะคะ แล้ววิธีหนึ่งนะคะที่เจนใช้และเป็นความสนุกสนานนะคะ จริงๆมันก็จะมีหลากหลายวิธีนะ นอกจากหายใจ นอกจากการนั่งหลับตาแล้วเนี่ยเด็กเขาก็จะเบื่อใช่ไหม แต่วิธีนี้ค่ะ จะทำให้เด็กๆเขาไม่เบื่อ แล้วเราสามารถปลูกฝังให้เด็กๆได้ทุกวัยด้วย อย่างของน้องตองเจเนี่ยเขาอยู่ชั้นป.2 ใช่ไหม อยู่ชั้นป.2 เนี่ยเขาชอบช่วงเวลาก่อนนอนนี้มากนะคะ ซึ่งวิธีการที่เจนใช้นะคะ ก็คือว่าก่อนนอนใช่ไหมคะ เราก็จะคุยกันค่ะ ใน1วันนะคะที่ผ่านมานะคะ เด็กเขาทำอะไรแล้วเขารู้สึกดีนะคะ ก็ให้เขาเล่าให้เราฟัง พอเขาเล่าให้เราฟังแล้วเราก็คุยกันกับเรื่องเรื่องนั้นที่เขารู้สึกดี ตรงนี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นการปลูกฝังความเชื่อมั่นในตัวของเขา ปลูกฝังความรู้สึกนะคะ ที่เห็นคุณค่าในตัวของเขาไม่พอ ความรู้สึกและ feeling ที่อยู่ในช่วงนี้ค่ะ ก่อนนอน พอเขารู้สึกดี รู้สึกรีแลกซ์นะคะ เขาก็จะหลับไปพร้อมกับอารมณ์และความรู้สึก ที่ดีนะคะ ซึ่งอารมณ์และความรู้สึกที่ดี happy แบบนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยจูนนะคะอยู่ในช่วงของคลื่นอัลฟาได้ในแบบง่ายๆนะคะ และหากบ้านไหนนะคะ ชอบฟังเพลงนะคะ คุณสามารถเปิดเพลงนะคะ อาจจะเป็นเพลงคลาสสิกก็ได้นะคะ หาก เจนแนะนำนะคะ แนะนำเป็นเพลงคลาสสิกนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายเพลงนะคะ ที่สามารถจูนสมองเข้าไปอยู่ในคลื่นของอัลฟาได้นะคะ และนี่แหละค่ะ คือทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่ง บางคนนะคะมองว่าเป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องง่ายๆ แต่ไอ้เรื่องง่ายๆนี้แหละค่ะ เราละเลยและเราก็ไม่ได้ทำและเราก็ไม่ได้ทำต่อเนื่อง ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายนะคะ หากวันนี้คุณมีเวลานะคะ จงให้เวลากับเด็กๆ ให้สิ่งดีๆให้กับเด็กๆ สิ่งนี้แหละค่ะ มันจะฝัง ลงไปในจิตใต้สำนึกของเด็กๆ กลายเป็นความเชื่อนะคะ ความเชื่อที่เกิดจากตัวของเขาเอง ไม่เชื่อแบบรุ่นเราที่เชื่อตามๆกันมา ที่เชื่อแบบงมงาย อนาคตโลกของเขาก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะช่วยเขาค่ะ ปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเด็กๆ และลูกๆของคุณนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ